สวัสดีครับผมอยู่กับครูบอลกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับครูบอลจะมาสอนจังหวะในเพลงจันเจ้ากันบ้างนะครับผมจังหวะในเพลงจันเจ้านะครับผมเราจะตีเป็นแบบนี้นะครับ one and two e and a three and a four and one คราวนี้ลองขยับไปตีกับเมทรอนอมกันบ้างนะครับผมเพื่อให้จังหวะเราเนี่ยคงที่
One, two, three, four.
one two three four
Two, three, four.
คราวนี้ลองขยับไปตีกับเพลงกันดูบ้างนะครับ อย่าลืมลองไปฝึกซ้อมกันดูนะครับผมในจังหวะเพลงจันเจ้านะครับ แล้วพบกัน อี พี ถัดไปในลูกส่งของเพลงจันเจ้ากันต่อ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย